สวัสดีนะครับ นี่ก็พามา ดูต้นองุ่นที่เราเสียบ ตานะครับ ตาพันธุ์ดีกับ เสียบยอด พันธุ์ดีนะครับ กับต้นองุ่นป่านะครับ นี่เป็นองุ่นป่าที่เรา ตอนมานะครับทำต้นสต็อก ส่วนนี้ก็เป็น ต้นพันธุ์ดีนะครับ ที่เราติดตา อันนี้เป็นไซมัสคัตนะครับ ไบโคนัวนะครับลิลลี่ มีวีเลสแล้วก็อนูต้านะครับ มีอยู่ 5 สายพันธุ์ ก็ ตอนนี้เราติดตามาแล้วประมาณ2 สัปดาห์นะครับ นี่ว่า บางต้นก็ตาก็ บวมแล้วนะเต็มตัว ออกมาแล้วแต่บางต้นก็ยัง ดูแล้วว่ายังเปลือกแข็งๆอยู่เขายัง อีกหลายวันอีกนานนะครับ ก็ เราอาจจะใช้เข็มนะครับมา สะกิดได้นะครับ เล็กๆเบาๆนะครับอย่าไปโดนเนื้อข้างในเอาแค่เปลือกข้างนอกให้เขา ช่วยเขาหน่อยหนึ่งนะครับ สะกิดหน่อย เพราะบางผมเห็นเพื่อนๆในกลุ่มบางคนเขา บอกว่าเลี้ยงมา ซื้อต้นที่ติดตามมานะ หลาย หลายสัปดาห์ละก็ไม่แตกสักทีนะครับ บางที เขาอาจจะ กำลังจะออกนะครับ หรือว่าถ้าเราช่วยหน่อยหนึ่งก็อาจจะทำให้ออกมาเร็วนะครับ พวกที่ตาที่ยังติดอยู่ข้างใน มันแข็งๆนะครับ ก็อาจจะ ช่วยสะกิดหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้ตากำลังจะออกมาละ นะฮะ อันนี้นี่เป็น เรา หุ้มทับตาเลยนะครับ ใช้ฟิล์มหุ้มทับตาเลยแต่ฟิล์มมันยืดได้มันบางนะเขาจะออกมาก็ออกมาได้ นะครับ แต่เราก็เขี่ยออกได้นะครับ ตอนนี้ก็ให้เห็นเป็นแบบ เปลือกอ่อนๆละนะครับพร้อมที่จะ แตกออกได้นะครับ ก็เห็นตาเขาบวมๆละเป่งๆ นะเขี่ยเปลือกแข็งๆออกนิดหนึ่ง นะก็ ช่วยให้เร่งออกมา เพราะบางที ที่ไม่ออกมาเพราะว่าอากาศมันชื้นนะครับเขาอาจจะไม่ออก นะครับวันนี้อากาศ ไม่มีฝนนะแต่ก็ไม่แน่ตอนเย็น นะอาจจะมีฝนอีก ก็ลองทำดูนะครับ เพื่อที่จะได้ เขาอาจจะช่วยเขาออกมาเร็วขึ้น โอเคนะครับ